สวัสดีครับร้านสามล้อไทยวัฒนานะครับ ก็วันนี้พามารีวิว แกนสเตอร์ Honda Wave 110i นะครับเป็นแกนสร้างนะครับมันจะยาวพิเศษก็คือหมายถึงว่ามันจะยาวกว่าแกนเดิม นะครับสำหรับรถที่ใช้เกียร์ฝากนะครับทำสามล้อ ก็เดี๋ยวไปชมเลยคันนี้เป็น รถลูกค้านะครับพอดีเตรียมส่งงานแล้ว ผ่าใส่แกนสเตอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อย ก็เลยถือโอกาสรีวิวรุ่นนี้ซะเลยนะครับนี่มาดูผมคลายน็อตไปหมดแล้วนะ ขาไว้แค่ตัวเดียวก็นี่นะฮะดูความยาว จะยาวกว่าเดิมมากนะครับสังเกต ส่งเกียร์ฝากได้ลึกมากดูจากรอยนะครับเนี่ยถึงเกือบถึงกกเลยนะครับ ก็ นี่ครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเลยนี่ คันนี้เป็นแกนเดิมที่ผ่าออกจากรถคันนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยเป๊ะมาก ร่องแหวนนะครับความโตต่างๆเบ้าลูกปืนต่างๆนะครับ ความยาวสังเกตที่ความยาวนี่นะครับ ยาวกว่าเดิมมากแล้วไม่มีตัวร่องคลิปสเตอร์นะฮะ มันก็เลยจะมีความทนทานมากขึ้นใช้งานยาวๆครับ ก็ตอนนี้ที่สั่งสร้างมาก็จะมีรุ่นนี้เดี๋ยวผมแถม ให้ดูอีกรุ่นหนึ่ง พอดี ตัวนี้เป็นHonda Wave 125 นะฮะเป็นบล็อก 125 ของ Honda ก็จะมี Wave 100 Wave 125 นะครับ MSX นะครับ Dream 125 ตัวนี้ Wave S Wave R Wave I ที่เป็นหัวฉีดก็ใส่ได้ครับตรงรุ่นเหมือนกัน นะครับนี่สังเกต แต่ตัวนี้ จะเป็นของ บล็อกเวฟร้อยบล็อกเครื่องเวฟร้อย ก็แต่ผมไม่ได้มีแกนมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับรุ่นนี้พอดีหาแกนไม่เจอ ก็เลย ให้ดูแกนสร้างไปก่อนนะครับเนี่ยรุ่นนี้จะยาวกว่าเดิมมากนะครับก็จะเป็นเวฟร้อย110นะครับที่เป็นรุ่นเก่าเป็นรุ่นคาบูนะฮะ ก็ดีม100ดีม110ดีมเอ็กเซสดีมคุรุได้หมดครับตัวเนี้ยที่เป็นบล็อกร้อยของ Honda ครับ ก็ ราคาตัวละ850 บาทนะครับก็ ส่งฟรีครับเก็บเงินปลายทางนะครับมั่นใจได้รับสินค้า 100% นะครับ ก็ คันนี้ผมถือโอกาสรีวิวคันนี้เลยคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับรอส่งมอบ คือใช้ชุดสามล้อของทางร้านนะครับชุดสร้างสามล้อก็ชุดนี้จะอยู่ 15,900 ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีเกียร์ฝากแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับอันนี้ลูกค้าใช้ในลานปูนธรรมดาไม่ได้เอา รุ่นสโลก็เป็นเดินหน้าให้หลังได้ปกติแล้วในชุดก็จะมีเพลากลางนะครับ แล้วก็จะมี ชุดแหนบนะครับชุดเพลาท้ายนะครับล้อพร้อมยาง นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นชุดยอดนิยมอีกชุดหนึ่งครับ อเนกประสงค์มาก ก็ ชุดสร้างสามล้อก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันครับก็ สนใจสินค้านะครับ ก็เข้าไปดูได้ทางเพจ จำหน่ายเครื่องรีฟานพร้อมส่งทุกรุ่นนะครับ ก็ในเพจก็จะมีทั้งชุดสร้างสามล้อ มีเครื่องยนต์รีฟานทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ทำสามล้อเนี่ยก็จะมีพวก อุปกรณ์เสริมก็จะมีแกนสเตอร์อะไรต่างๆ ชุดดัมไฟฟ้า นะครับ ก็ มีจำหน่าย ก็ สนใจ ก็โทรติดต่อได้ครับ 094 076 2810 ครับ ก็ฝากเพจ จำหน่ายเครื่องรีฟานพร้อมส่งทุกรุ่นไว้ด้วยครับ ก็วันนี้จบรีวิว คลิปแกนสเตอร์สร้างสำหรับ Honda Wave 110i ไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยว ครั้งหน้าจะมารีวิว รุ่นอื่น แล้วก็จะผ่าใส่อย่างเงี้ยให้ชม ก็ รอติดตามด้วยนะครับ ว่าครั้งหน้าผมจะเอารุ่นอะไรมารีวิวให้ชม ก็ จบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Direction Bruxelles. Prochain tour Le suivant dans 2 minutes.